ผมเปิดราคาถูกแล้วยังไม่พอซื้อสดผมลดให้อีกนะครับผมซื้อสดลดให้ ส่งฟรีอีกต่างหากนะครับส่งฟรีนะครับผมค่าโอนอะไรพวกนี้ผมออกให้หมดเลยนะครับผมราคาที่ผมจะแจ้งให้ทราบก็คือราคาเน็ตราคาเน็ตทั้งหมดแล้วครับพี่ไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มแล้วนะครับ แวตก็คือไม่ต้องเสียนะไม่ได้บวกแวต 7% อะไรเพิ่มนะครับพี่ ผมบอกให้หมดทุกอย่างแล้วครับผมชัดเจนเลยครับผม สวัสดีครับ Isuzu D-Max All New นะครับตัวนี้จะเป็นเครื่อง 3.0 แบบ DDI Turbo Blue Power นะครับที่สำคัญตัวนี้เป็นปี 2019 นะครับผม เป็นตัวท็อปเลยครับ Z PRESTIGE นะครับผม ให้ดูสีสันรอบคันก่อนนะครับ สีสันรอบคันคือสวยๆครับ รถคันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำนะครับผม นี่นะครับไม่เคยชนหนักจนถึงโครงสร้างนะครับ หลายคนอาจจะคิดว่าเอ้ยเครื่อง 3,000 กินน้ำมันดุมากเลย ต้องบอกว่าคันนี้ไม่ใช่นะครับผมอันนี้จะเป็นเครื่อง 3,000 รุ่นใหม่แล้ว 3,000 DDI Blue Power นะครับ แรงแล้วก็ประหยัดด้วยนะครับ นี่นะครับ ที่สำคัญคันนี้เป็นตัวท็อปนะครับผม มาพร้อมกับแม็กลายใหม่นะครับ แล้วก็ภายในก็คือจะมีรายละเอียด อะไรที่มันแตกต่างกับตัวธรรมดาแต่ผมชี้แจงให้ดูนะครับ โอเคครับเรามาดูกันว่าภายในเป็นยังไงสำหรับคันนี้นะครับผมภายในจะเป็นเบาะหนัง นี่ครับเบาะหนังสีน้ำตาลนะครับผม สภาพเบาะนี่คือแบบว่าเบาะใหม่ๆนะครับ ใหม่ๆตึงๆไม่มีรอยแตกรอยฉีกขาดอะไรไม่มีนะครับ นี่นะครับให้ดูสภาพเบาะ สวยๆเลยครับ อันนี้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับผม พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เครื่องเสียง มาพร้อมครับนี่มาพร้อมกับ กุญแจแบบ smart key นะครับผมมาพร้อมกับปุ่ม Push Start ไม่ต้องเสียบลงเสียบรูอะไรนะครับผมนี่ครับเราสามารถพกกุญแจไว้ในกระเป๋า แล้วก็กดสตาร์ทได้เลยนะครับ สะดวกมากๆครับ ข้างหลังนี่ครับข้างหลังเบาะแคป ก็คือสภาพก็ สวยๆครับผมภายในสวยสะอาดไม่เหม็นอับครับผม ภายในไม่เหม็นนะครับผมกลิ่นหอมๆนะครับ นี่ครับให้ดูสภาพภายใน คอนโซลตัวท็อปนะครับผม วัสดุจะเป็นหนังสังเคราะห์นะครับ นี่นะครับ ให้ดูรายละเอียด detail เล็กๆน้อยๆนะครับ คันนี้จะมีแอร์แบ็กทั้งฝั่งของฝั่งผู้โดยสารแล้วก็ฝั่งคนขับด้วยนะครับ ระบบเบรกของคันนี้จะเป็นเบรกแบบ ABS นะครับ กระจกข้างสามารถปรับ พับไฟฟ้าได้แล้วก็ไฟหน้า LED สามารถปรับได้ 5 ระดับนะครับผมสูงต่ำ โอเคครับพี่ๆ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันดีกว่า ก็ผมจะทดลองเบิ้ลให้ดูด้วย คันนี้ไม่ต้องเสียบกุญแจนะครับ ผมจะเหยียบคลัตช์เข้าไปแล้วก็กดปุ่ม Push Start ได้เลย นี่แค่นี้เครื่องก็สตาร์ทแล้วครับ ลองเบิ้ลดูนะ ควันไม่ไหลนะครับ ไมล์ตอนนี้อยู่ที่ 160700 นะครับผมเพิ่งจะไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมาให้นะครับ ก็ ในต้นคลิปก็ผมก็ลงวิดีโอตอนเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไว้ให้แล้วเนาะ แอร์สภาพดีมากครับผม แอร์เย็นเจี๊ยบ ตอนนี้แอร์เปิดเบอร์ 2 อยู่ นี่กด หน้าจอ จริงๆหน้าจอมันไม่ได้กระพริบแบบนี้นะ ถ้ามองจากตาจริงๆอ่ะมันติดปกติ อันนี้ครับ วิทยุ FM เครื่องเสียงต่าง
เขาเอเวอเรสต์ไม่เหมือนกับคนที่แค่อยากเดินไปส่งหลานที่โรงเรียน
ๆนี่นะครับ ติดปกติทุกอย่างครับผม
แผนขยายหลอดเลือดหัวใจของผู้สูงอายุก็ไม่เหมือนกับนักดิ่งพสุธา แผนคลอดคุณแม่ที่มีลูกคนแรกก็ไม่เหมือนแม่ที่จะคลอดลูกคนที่ห้า
อ้าวปิดไม่เป็นนะปิดไม่เป็น ปิดยังไงเอ่ย นี่พวงมาลัย ปรับเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดรับโทรศัพท์มี cruise control มาให้ด้วยนะครับ ขับทางไกลนี่คือสบายมากๆครับผมมีระบบ cruise control มาให้ เราไม่ต้องเหยียบคันเร่งค้างไว้ก็ปล่อยให้ระบบจัดการได้เลย กระจกข้างนะครับพับไฟฟ้านะครับผม นี่นะครับทั้งซ้ายและขวา ไฟหน้า LED ปรับได้แต่ว่าวันนี้มันเป็นกลางวันนะครับผมไม่เห็นนะครับ ในส่วนของเครื่องยนต์ เดินนิ่งเรียบปกตินะครับผมเครื่องยนต์ ก็คืออันนี้สภาพใช้งานจริงๆนะผมยังไม่ได้ล้างครับคราบขี้ฝุ่นคราบโคลนอะไรยังอยู่นะ เนี่ยฮะ ให้เห็นสภาพจริงๆ เดี๋ยวผมชัก ก้านน้ำมันเครื่องดูก่อน นี่นะครับ เครื่องยังใหม่ๆเลยครับรถยนต์ปี 2019 ครับผม สภาพฟิตๆนะครับ พัดลมหม้อน้ำหมุนแรงครับผมลมแรง ระบบการระบายความร้อนคือดีเยี่ยมครับผม ขับทางไกลความร้อนไม่มีปัญหาแน่นอนครับเครื่องยังใหม่ๆไม่มีการเยิ้มของน้ำมันนะครับผมให้ดูก่อนว่าเครื่องแห้งๆเครื่องแห้งๆครับ อะไรตำหนิจากโรงงานอยู่ครบทุกจุดนะครับผม เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูทีละจุดนะครับ ให้ดูฝากระโปรงก่อนนะครับ ฝากระโปรงก็คือ รอยพับรอยอาร์คอะไรต่างๆอยู่ครบนะครับตำหนิจากโรงงานนะครับ นี่นะครับ ให้ดูรอยอาร์คต่างๆอยู่ครบนะครับผม ข้างในเนี่ยซูมให้ดูได้เลยนะครับผม เห็นไหมครับ ผมซูมให้ดูนะ เห็นไหมครับรอยพับต่างๆข้างในคือสมบูรณ์ครับผมเดิมๆจากโรงงานครับ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุชนเข้ามาถึงในนี้นะครับ รอยหัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวาเดิมๆไม่มีถอดนะครับผม นี่นะครับ ตำหนิ อยู่ครบ แก้มซ้ายนะครับ ตรงนี้นี่ปั๊มตัว L ตัว S นี่ครับอยู่ครบนะครับ แก้มซ้ายเดิมๆไม่ถอดนะครับผม คานหน้าเดิมๆไม่มีการไล่มานะครับไม่มีการทำสีคานหน้ามา นี่นะครับ น็อตหัวน็อตเนียนๆเดิมๆนะครับ หม้อน้ำก็เดิมนะครับหม้อน้ำแท้เดิมๆจากศูนย์ แผ่นเพจไม่มีการ ตอกแผ่นเพจมาใหม่นะหมุดเดิมนะครับผมถ้า Isuzu เนี่ย เดิมๆล้วงเข้าไปข้างใต้เนี่ย ถ้าหมุดเดิมมันจะสั้นๆนี่นะครับ หมุดสั้นๆหัวหมุดจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ของแท้ต้องลักษณะนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ นี่นะครับถ้าสังเกตดูดีๆนี่จะเห็นรอยเม็ดอาร์ค บางๆครับ ฝั่งนี้ก็จะปั๊มตัว L กับตัว S อยู่ข้างในนะครับผม ให้ดูไปพร้อมๆกันนะครับนี่นะครับ ร่องรอยต่างๆตำหนิจากโรงงานนะครับผมนี่ตัวนี้ตัว L ตัว S อยู่ครบ มาดูกันแก้มขวานะครับแก้มขวาหัวน็อตก็เดิมๆครับไม่ได้ขยับอะไร นี่ซูมเข้าไปให้ดูข้างในนะครับ มืดมากมองไม่เห็นครับ แต่เดิมๆแน่นอนครับผมตรวจเช็คมาอย่างรอบคอบแล้วครับ โอเค ครับเดี๋ยวผมจะดึงไอ้พวกตรงนี้ให้ดูนะครับ นี่นะครับจะเห็นว่าพวกรอยตำหนิเม็ดอาร์คต่างๆยังอยู่ครบถ้วนนะครับผมนี่ครับ ตรงนี้มันสกปรกหน่อยมองไม่เห็น นี่เดี๋ยวผมถูๆให้ดูเห็นไหมครับ เนี่ยรอยบุ๋มๆเข้าไปเนี่ยครับอยู่ครบเลยครับ เนี่ย ครบถ้วนทุกอย่างครับ นี่ครับ ชัดเจนนะครับ โอเคมาดูฝั่งแคปกันบ้าง นี่ครับ เห็นไหมครับเดิมๆทุกอย่างครับหัวน็อตนี่คือยังแต้มอยู่ครับแต้มสีโรงงานนี่ครับ น็อตแคปน็อตประตูไม่เคยถอดนะครับผมเดิมๆ เนี่ยครับ ตามซอกกระบะอะไรพวกนี้ครับรอยอาร์ค ต่างๆอยู่ครบนะครับผม นี่นะครับ สภาพ ท้ายก็คือยังสวยๆนะครับสีบางเดิมๆ เนี่ยครับเคาะให้ดูเลย นี่นะครับ เราให้ดูฝั่งท้ายรถนะ ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปนะครับผมตัวท็อป Z PRESTIGE นะครับ ท้ายเดิมๆครับผมไม่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักเข้ามาแน่นอนนะครับผมมาเปิดฝาท้ายดู โอเคนี่ครับเริ่มจากฝั่งนี้ก่อนเลยนะครับเห็นไหมครับ นี่รอยพับเดิมๆเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับอยู่ครบนะครับผม นี่นะครับ อยู่ครบ โอเคมาดูฝั่งนี้กันบ้าง นี่นะครับ รอยพับเดิมๆนะครับผม โอเค แม็กไลเนอร์สวยๆนะครับแม็กไลเนอร์สวยๆเดี๋ยวให้ดูด้านล่าง ช่วงล่างก็ มาพร้อมกับ ยางอะไหล่นะครับผมมาพร้อมกับยางอะไหล่ยางอะไหล่นี่คือ ล้อแม็กลายเดียวกับล้อแม็กเดิมจริงๆของมันเลยครับข้างล่างไม่มีรอยดัดตัดเชื่อมดึงอะไรนะครับผมนี่นะครับลอนสวยๆนะครับผมลอนสวยๆไม่เคยเกิดอุบัติเหตุชนเข้ามาถึงในตรงนี้นะครับ อันนี้ผมมุดถ่ายให้ดูเลยนะนี่ครับเห็นไหมครับลอนสวยๆนะครับ แชสซีเดิมๆครับไม่มีการดัดตัดเชื่อม โอเคครับเดี๋ยวผมจะให้ดูช่วงล่างนะครับ นี่นะครับช่วงล่างคือ ไม่เป็นสนิมนะครับไม่ผุ เพราะว่ารถมันก็ยังใหม่ๆอยู่เลยเนาะปี 2019 ครับ นี่นะครับช่วงล่างไม่มีเยอะไม่มีอะไรนะครับเกียร์แห้งๆปกตินะครับผม ที่เห็นหยดๆนี่คือน้ำแอร์นะครับผมขับมา ก็ค่อนข้าง ถือว่าไกลอยู่ครับเนี่ยน้ำแอร์มันก็จะหยดอย่างนี้ครับเป็นเรื่องปกติ มีแต่คราบสกปรก เพราะว่าผมยังไม่ได้ล้างอัดฉีดนะครับผม นี่นะครับแชสซีเดิมไม่มีการดัดตัดเชื่อมต่ออะไรนะครับ ตรวจสภาพที่กรมการขนส่งทางบก ผ่านแล้วเรียบร้อยนะครับผม โอเคครับมาดูในส่วนของฝั่งนี้กันบ้าง นี่นะครับ เห็นไหมครับ อยู่ครบถ้วนนะครับผมนี่ครับรอยเม็ดอาร์คคันนี้ไม่เคยมีการพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำมาก่อนนะครับ นี่นะครับฝั่งนี้ก็เหมือนกันเลยครับดูตรงแคป นี่นะฮะ อาจจะมองไม่ค่อยชัดนะครับผมมันสะท้อนแดด นี่ครับ มีอยู่ครบถ้วนนะครับ โอเค อาจจะสกปรกนิดนึงครับเพราะว่าผมถ่ายสภาพใช้งานจริงๆเลยครับผมยังไม่ได้ล้าง ในเก๊ะก่อนเลยนะครับ คันนี้มาพร้อมเล่มทะเบียนนะครับผมได้โอนเป็นชื่อของผมแล้วเรียบร้อยนะครับผมนี่พรบต่อมาให้แล้วนะครับนี่ครับเอกสารครบถ้วนครับเอกสารแบบ อยู่ครบทุกอย่างครับจากศูนย์ ผมแกะให้ดูนะ นี่ครับพวกไอ้เล่มอะไรพวกนี้ คู่มือ เนี่ยครับ นี่ครับตัวท็อปนะครับผม นี่ตอนเปิดตัวมันเปิดตัวมาพร้อมกับตัว 1.9 นะครับตัวนี้เป็น 3.0 Blue Power นะครับผมรุ่นใหม่ไม่ได้เปลืองน้ำมันเหมือนรุ่นเก่าแล้วนะครับแรงด้วยนะครับผม นี่เอกสารครบทุกอย่างพร้อมโอนนะครับผม เนี่ยครับสำหรับคนที่กังวลว่าเอ้ยภาษีมันจะแพงหรือเปล่าต่อปีเนี่ยผมเปิดเล่มให้ดูเลยนะครับ ภาษีคันนี้หมดปี 68 นะครับผมหมดปี 68 นะครับ12 มีนา 68 ภาษีจ่ายเพียงปีละ 1,350 บาทเท่านั้น ภาษี 1,350 บาทต่อปีนะครับ ต้องบอกว่าภาษีไม่ได้แพงนะครับคันนี้ ครับเห็นไหมครับน็อตประตูนี่ไม่เคยไขนะครับผมน็อตประตูเดิมๆนะครับ น็อตประตูเดิมๆคันนี้คอนโซลสวยมากครับนี่คอนโซลตัวท็อปจะเป็นแบบนี้นะครับผม แคปก็คือน็อตไม่ไขนะครับผมหัวน็อตเนียนๆฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับเห็นไหมครับ รอยอาร์คเดิมๆอยู่ครบถ้วนครับจากโรงงานอยู่ครบถ้วน นะครับ นี่ครับตำหนิอยู่ครบนะครับผม หัวน็อตนี่ครับ ข้างใน รอยแต้มสียังอยู่ครบนะครับ ครับคันนี้แม็กไลเนอร์ สวยๆนะครับไม่มีการเจาะมานะครับ หลังคาสวยๆนะครับผมหลังคา สวยๆลอนสวยๆไม่มีการบุบอะไรนะครับ นี่นะครับสวยๆเนียนๆรอยบุบไม่มีนะครับ ข้างบนขอบกระจกก็คือไม่มีสนิมปูดอะไรนะครับฝนตกน้ำไม่เข้านะครับผม ฝนตกน้ำไม่เข้า หลังคาสวยๆครับ นะครับ คันนี้ไฟหน้าจะเป็น Daylight นะครับผม ไฟหน้า Daylight กลางวันติดอัตโนมัตินะครับผม นี่นะครับ ยางจะเป็นยางกู๊ดเยียร์นะครับผม ยางกู๊ดเยียร์ปี 21 นะครับ ขอบ standard ของมันคือขอบ 18 นะครับผม นี่นะครับ สภาพยางก็คือมันก็ไม่ใช่ยางใหม่ครับ สภาพก็คือ ไม่ได้ดีมาก <laughs> แต่ก็ขับได้อยู่ครับ มันเลอะขี้โคลนเลอะอะไรมา ผมยังไม่ได้ล้างให้ เนี่ยนะครับ แต่ผมก็เปิดราคาคือแบบว่าราคาเร้าใจแน่นอนนะครับผม สภาพยางยังขับส่งได้ทั่วประเทศนะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับ ถ้าเรามี smart key นะครับผม เราแค่พกไว้ในกระเป๋านะครับ สมมุติว่าเราล็อกรถแล้วก็ออกไปทำธุระ แล้วก็กลับมาที่รถ เราไม่จำเป็นต้องควักกุญแจออกมาเพื่อที่จะกดปลดล็อกนะครับ นี่เราแค่ เอามือมาจับตรงที่จับ ปุ๊บนี่มันก็ปลดล็อกเองอัตโนมัติเลยครับผม แต่ว่ามันก็ต้องลงทะเบียนอะไรก่อนนะครับ สะดวกสบายมากๆครับ สำหรับตำหนิรถคันนี้มันก็มีอยู่บ้างนะครับผมเนี่ยครับ มองไกลๆสวยๆนะครับ มองไกลๆสวยๆแต่ถ้าเข้ามาใกล้ๆเราก็จะเห็น ร่องรอยบุบๆเล็กน้อยเนี่ยครับ ตรงฝาท้าย ฮะ ถ้าไม่สังเกตจริงๆก็จะมองไม่เห็นนะครับผม นี่นะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยแต่ด้วยรวมคือรถสวยนะครับ รถสวยไม่มีชนหนัก มันก็จะมีกระเทาะ กระแทกมานิดๆหน่อยๆบ้าง เป็นเรื่องปกติของการใช้งานนะครับผม เนี่ยรอยเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยฮะ มีบ้างมาครับนี่ฮะ โดยรวมคือสวยๆนะครับ ไฟหน้าไม่มีแตกนะครับ ซ้ายขวาไฟหลังก็ไม่แตกนะครับ โอเคสำหรับพี่ๆคนไหนที่กำลังหารถกระบะอเนกประสงค์ไว้ใช้งานนะครับผมไม่ว่าจะใช้ในเมืองหรือว่าขับทางไกลต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยครับ คันนี้ผมว่า ตอบโจทย์นะครับ ตอบโจทย์สำหรับการใช้งานด้วยเครื่องยนต์ที่มีกำลังด้วยนะครับ สามารถขับทางเขาทางชันเนี่ยไปได้ทุกที่นะครับผม ขับทางไกลไม่เหนื่อยครับ เครื่อง 3,000 และที่สำคัญคือรถมันได้ปีใหม่ด้วยครับ ปี 2019 เป็นตัวท็อปด้วยนะครับ ก็ใครสนใจคันนี้ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 062 556 4499 ครับ 062 556 4499 เบอร์ของผมนั้นผูกกับไลน์ได้เลยนะครับ ผมค้นหาจากในไลน์ได้เลยครับ ถ้าต้องการรายละเอียดตรงไหนเพิ่มเติมก็คือติดต่อมาหาผมได้ตลอดนะครับผม ขอบคุณมากๆครับ สำหรับเจ้าคันนี้นะครับผม Dmax All New ตัวท็อปปี 2019 ผมขอเปิดราคาที่ 289,000 บาทนะครับผม289ราคานี้อย่ารอช้านะครับผมเรียกได้ว่าราคาเรียกแขกเลยนะครับ289เท่านั้นนะครับ ส่งฟรีโอนฟรี ไม่เสียแวตนะครับผมแวต 7% ไม่ต้องเสียนะครับ และที่สำคัญก็คือค่าโอนค่าเอกสารต่างๆผมรับผิดชอบให้หมดนะครับเราไปเจอกันที่ ขนส่งของจังหวัดนั้นๆนะครับคุณพี่อยู่จังหวัดไหนก็แจ้งผมมาได้ ไปเจอกันที่ขนส่งปุ๊บ ตรวจรถตรวจเอกสาร อะไรเรียบร้อย เจ้าที่เซ็นอนุมัติปุ๊บก็คือค่อยมาเคลียร์เรื่องตังกันชัดเจนไหมครับผม ไม่มีบิดไม่มีโกงแน่นอนนะครับ โอเคครับผม กลับบ้านดีกว่าครับ นี่ครับ หน้าจอตรงหน้าปัดก็จะมี สถานะอะไรบอกนะครับ เหยียบคลัตช์ สตาร์ทเครื่องครับกดปุ่ม push start นี่ครับเปิดแอร์ครับ แอร์เย็นดีปกตินะครับผมแป๊บเดียวก็เย็นแล้วนะครับ คันนี้ ไมล์แท้นะครับผม 160,700 นะครับผม มาเปิดเพลงดีกว่า ลืมบอกไปคันนี้นะครับผม มีกล้องถอยหลังด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้าเราใส่เกียร์ถอยหลังเนี่ยครับ ปุ๊บ เห็นไหมครับกล้องถอยหลังทำงานนะครับผม นี่นะครับตัวท็อป ตรงนี้สามารถปรับโหมดได้ว่า จะให้ เครื่องเสียงเราเชื่อมต่อกับอะไรนะครับ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธฟังเพลงได้เลยนะครับผมหรือว่าจะฟังเพลงจากวิทยุ FM ก็ได้นะครับผม ส่วนตรงนี้เป็น แผงควบคุม cruise control นะครับผม โอเคครับลองขับออกตัวกันดีกว่า แอร์คันนี้นี่ต้องบอกว่าถ้าขับ ช่วงกลางคืนเนี่ย หนาวเลยนะครับแอร์หนาวนะครับผมนี่ขนาดกลางวันร้อนๆนะเปิดแป๊บเดียวเย็นแล้วครับ ขอปรับลมหน่อย หนาวเกิน โอเคครับโอเคมาออกตัวดีกว่าคลัตช์ใส่ง่ายครับคลัตช์ใส่ง่ายปกติคลัตช์คือดีมากๆการออกตัว นี่ครับ smooth ครับไม่มีการกระตุกอะไรนะ นี่นะครับ เกียร์เข้าง่ายทุกเกียร์นะครับผม ตั้งแต่เกียร์1ถึงเกียร์5รวมเกียร์ถอยด้วยนะครับ การเลี้ยว เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ไม่มีการติดขัดของล้ออะไรนะครับ ช่วงล่างคือ standard Isuzu ปกติทุกอย่างครับ ช่วงล่างยังแน่นๆอยู่นะครับ ไฟ ระบบไฟต่างๆติดครบถ้วนสมบูรณ์นะครับผม ขับทางขรุขระก็คือ ช่วงล่างฟิตๆนะครับ นี่นะครับก็ หน้าจอมันจะมีสถานะอันนี้บอกด้วยนะครับโหมด Eco เนี่ยครับผมเข้าไปปุ๊บมันก็จะบอกว่าถ้าเราใช้ความเร็วประมาณนี้ มันจะกินน้ำมันประมาณเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็มันจะมีเนี่ยครับสรุปให้ด้วยว่า อัตราการกินน้ำมันโดยเฉลี่ยนะครับผมโดยเฉลี่ย จะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่สำหรับคันนี้นะครับผม จะอยู่ที่ประมาณเนี่ยครับ อันนี้ ผมเพิ่งขับไป อันนี้มาเขตยานาวานะครับผมเทียนทะเลแถวนั้นอะไปโอน มันก็จับได้ที่ประมาณเนี่ยครับปัจจุบัน 15-16 เนี่ยประมาณเนี้ย 15-16 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับผม อันนี้คือขับรถติดๆนะครับถ้าได้ขับทางไกลยาวๆอ่ะมันจะประหยัดกว่านี้อีกนะครับผม